สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับวันนี้มาอัปเดตความรู้พื้นฐานนะครับสำหรับท่านที่เคยเรียนกับผมหรือยังไม่เคยนะครับในเรื่องของ ground level ที่เกิดจากการวางลำโพงติดกับพื้นและยกขึ้นนะครับว่าจุดที่ทำให้เกิดความดังเพิ่มจากเสียงสะท้อนพื้นนะครับก็คือ ground level เนี่ยเวลาเราวางลำโพง Subwoofer แล้ววางกับพื้นมันเกิดอะไรขึ้นพอยกขึ้นนะครับสูงขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นความรู้นี้จะเป็นความรู้พื้นฐานเวลาเราวางลำโพง sub turn ลำโพง sub หรือแขวนลำโพง sub เนี่ยหาค่าเฉลี่ยความดังใกล้กลางไกลของย่านความถี่ต่ำอย่างไรเพื่อให้เกิดเสียงในอุดมคติในหนึ่งหน้างานให้ได้นะครับ
Oui Sound Designer.
ถ้าเรามีตู้ลำโพง1ใบเนี่ยนะครับ ผลที่เกิดก็คือถ้าเราวางกับพื้นเนี่ยอันนี้ก็คือ ลำโพง Subwoofer นะครับ มันก็จะมีตัว Direct Sound แน่นอนล่ะเราได้ยินอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติเราเป็นผู้ฟังนะครับแล้วก็มันก็จะมีเสมือนเสียงสะท้อนพื้นนะครับ ไปหาผู้ชมสมมุติว่าเรายืน ตรงนี้นะครับนี่ ก็จะมี Direct Sound ไปนะครับแล้วก็ เสียงสะท้อนนะครับ เพราะนั้นนะครับมันจะมีความถี่บางส่วนที่มันเลื่อนเฟสมันก็จะ ตามผลรวมเดซิเบลมันก็จะลดหลั่นลงมาใช่ไหมครับถ้ามันกลับเฟสมันก็จะหักล้างแล้วที่สำคัญมันจะมีความถี่บางส่วนที่มัน in phase นะครับ มันก็จะเสริมกันให้พลังงานหรือความดังเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆว่าถ้าเราวาง Subwoofer เนี่ยกับพื้นเวลาเรายืนฟังณจุดจุดหนึ่ง มันจะมีความดังเพิ่ม ถ้าเรายก Subwoofer ขึ้นลอยขึ้นไปสูงๆ ถ้าเรายืนตรงที่เดิมนะ ให้สังเกตว่า มันจะชัดขึ้นแต่ความดังมันจะเบาลงนั่นเพราะว่า ตัว จุดที่มันสะท้อนพื้นเนี่ย มันเปลี่ยนออกไปนะครับ แน่นอนนะครับถ้าเราดู จากทฤษฎีตรงนี้ในเรื่องของเสียงสะท้อนนะครับนี่คือสาเหตุที่ไปที่มาว่า เราจะวาง sub กับพื้นดีไหมหรือเราจะ turn Subwoofer หรือเราจะแขวน Subwoofer นะครับ นี่คือในรูปนี้นะครับก็คืออันนี้เป็น ground sub นะครับ sub ที่วางกับพื้นแล้วก็ผม turn 3ใบแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัว front sub Subwoofer แบบแขวนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราวาง Subwoofer กับพื้นเนี่ยนะครับ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนใช่ไหมครับกฎการสะท้อน ส่วนตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัว สามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะนั้นถ้าเรายืนณจุดจุดหนึ่งนะครับที่ด้านหน้าตู้ลำโพง เราจะรู้สึกว่า มันดัง นะครับเพราะว่า มันก็คือตัว ground level นะครับเสียงที่มันสะท้อนพื้น มันมีความถี่หนึ่งที่มันมา in phase นะครับความถี่หนึ่งอาจจะ shift phase ความถี่หนึ่งอาจจะ in phase นะครับเพราะนั้นรวมๆนะครับมันจะทำให้เกิดความดังและแน่นขึ้น นะครับสมมุติว่าเรายืนหน้าตู้ตรงนี้นะครับแถวนี้แต่ว่าถ้าเรายืนหน้าจุดจุดเดิมก็คือจุดจุดนี้นะครับแต่ว่าเรายก Subwoofer ขึ้นไปเป็นตัวนี้ ดังนั้นเกิดอะไรขึ้น ตัว Mirror Effect มันเปลี่ยนที่ใช่ไหมครับก็คือ ไอตัวที่เกิด แน่นอนแหละมันมี Direct Sound เราได้ยินอยู่แล้ว แต่ตัวทำ ที่จะให้เกิดความดังเพิ่มหรือ Ground Level เพิ่มที่เกิดจากตัว Mirror Effect เนี่ยมันเปลี่ยนจุด เห็นไหมครับ ดังนั้นมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนดังนั้นผู้ชมที่ยืนอยู่ด้านหลังจะได้ยิน Subwoofer ดังขึ้น นะครับเพราะว่าเรายกให้สูงขึ้นเห็นไหมครับผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าก็จะได้ยินเบาลงถ้าสมมุติไม่มี Subwoofer ที่วางพื้นนะยกขึ้นไปเฉยๆนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราอยากให้ลำโพง Subwoofer นี้ดังแน่น พยายาม วางติดกับพื้นไว้ นะครับเพราะว่า ชีวิตจริงผู้ชมก็จะมาออกันตรงหน้าเวทีนี่ใช่ไหมครับถ้าเราอยากงานใดก็ต้องการความดังและแน่นเพราะฉะนั้นวางติดกับพื้นไว้นะครับ เพราะว่า ตัว Mirror Effect มันเปลี่ยน เมื่อเราทำ Subwoofer นั้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเทิร์นขึ้นหรือแขวนขึ้น แต่ว่าถ้างานใดก็ตามอยากได้เสียงในอุดมคติทั้งดัง ทั้งแน่นทั้งชัด นะครับ ก็ต้องทำ Subwoofer แบบแขวนหรือ turn ให้สูงทีนี้ turn สูงยังไงมันก็ไม่เท่าแขวนเพราะว่าอะไร เพราะหนึ่งหน้างานเนี่ยมันมีใกล้กลางไกลใช่ไหมครับนี่พื้นเพราะนั้นคิดง่ายๆแขวนสูงเท่าไหร่ยกขึ้นไปแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้นะครับนี่ลองมองภาพเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านล่างก็คือตัวผมแสดงให้เห็นเป็นลางๆก็คือตัว mirror สมมุติว่ามี sub ที่มันสะท้อนเป็น mirror แล้วกันเป็นสะท้อนเนี่ย ใต้พื้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่ามานี่ นะครับเพราะนั้น เวลาเราแขวน Subwoofer เนี่ยเราอยากได้ความชัดที่ประมาณเท่าไหร่เพื่อให้อัตราส่วนใกล้กลางไกลมันดีขึ้นเนี่ย เราก็แค่มองให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน ในหน้างานที่มีระยะไกลๆเนี่ยแค่ turn Subwoofer เนี่ยไม่พอนะครับแค่ turn ให้สูงขึ้น Subwoofer เนี่ย ไม่พอนะครับต้องแขวน เพราะว่าเราจะได้ความดังเพิ่มจาก ground level นี่เพิ่มจากเสียงสะท้อนนะครับเพราะนั้นมันไม่ได้ทั้งหมดจริงแต่มันได้ดีขึ้น นะครับเพราะว่ามีบางความถี่ ที่มันเลื่อนเฟสอย่าลืม เสียงสะท้อนคือเสียง ที่มีความยาวคลื่นเดียวกัน กับ Direct Sound นะครับแต่คนละเวลา นะครับนั้นมันจะมี บางความถี่ที่มันเวลาตรงกันบางความถี่ที่มันคนละเวลาก็คือเลื่อนเฟสใช่ไหมครับบางความถี่ที่มัน อาจจะหักล้างไปเลยก็มีนะครับขึ้นอยู่กับสภาพ สถานที่ด้วยนะครับแต่ว่านี่คือทฤษฎีพื้นฐานว่าแน่นอนล่ะมันมีบางความถี่ที่ได้มาแน่ๆจาก ground level เนี่ยแน่นอนถ้าไม่เชื่อผมลองเอาลำโพงสักใบหนึ่งเล็กๆเนี่ยวางกับพื้นแล้วยืนฟังที่จุดเดิมนะครับแล้วยกขึ้นเรื่อยๆมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นติดพื้นมันจะดังเพราะว่าเรายืนอยู่ที่เดิมแต่ว่าเมื่อเรายกขึ้นและถอยไปฟังไกลขึ้นมันจะดัง เพราะว่า ground level มันเปลี่ยนจุดนะครับเนี่ยก็คือเสียงสะท้อนเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ mirror effect ที่เกิดจากพื้นเนี่ยมันเปลี่ยนจุดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันจริงหรือไม่นะครับทฤษฎีนี้ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะวาง Subwoofer ติดพื้นหน้างานเราไม่ได้ไกลมากก็วางติดพื้นเข้าไว้หรือว่า turn กี่ใบดีเพราะว่าก็คิดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แค่นั้นเองเราจะได้ระยะความดังที่มันใกล้อุดมคติใกล้กลางไกลหรือถ้าเราหน้างานที่มันไกลมากเราก็ต้องแขวน sub เพื่อให้มันเกิดสามเหลี่ยมด้านเท่าตรงนี้ นะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ เพราะว่าทำให้มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนแล้วก็ผู้ชม ได้ยินตัว Direct Sound นะครับ จากลำโพงมาพอดีแล้วก็ รวมกับเสียงสะท้อนเข้าไปด้วยมันก็จะดังเพราะนั้นแน่นอนแหละชีวิตจริง เราหลีกเลี่ยง inverse square law ไม่ได้กฎกำลังสองผกผันใช่ไหมครับ มันลดลงอยู่แล้วตามอัตราส่วนแต่ว่า เราก็ใช้วิธีนี้สู้กับฟิสิกส์ของเสียงเพื่อจะได้เข้าใกล้เคียงเสียงในอุดมคติ นะครับเดี๋ยวทำให้ดูจริงหรือไม่ ผมตั้งไม้วัด3จุดนะครับถ้าดูมุมบนภาพด้านบนนะครับที่ผมกำลังซูมเข้าซูมออกเส้นไม้วัดสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ถ้าดู ที่ความดังนะครับ ไม้วัดสีแดงก็คือจุดที่ใกล้สุดเนี่ยมีค่าประมาณ 113 ถึง 115 เห็นไหมครับจุดที่ตั้งไม้วัดสีเขียวก็จะมีเสียงที่มันลดหลั่นลงมานะครับก็จะประมาณ 105อันนี้ก็ประมาณเส้นสีน้ำเงินก็ประมาณ 100 แล้วกันค่าเฉลี่ยนะครับทีนี้ ถ้าผมยก Subwoofer ขึ้นนะครับเสียงสะท้อนพื้นเนี่ยตู้ลำโพงใบเดียวนะครับมันจะเปลี่ยนจุดแล้วทำให้ความดังความต่างอัตราส่วนเนี่ยระหว่างจุดที่อ้างอิงไมค์วัด 1 2 3 สมมุติว่าเป็นผู้ชมเนี่ยใกล้ก็คือตรงไมค์วัดสีแดงนะครับ ดัง 110 เห็นไหมเพราะว่า Mirror Effect มันเปลี่ยน ผมจะให้ดูอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเรา ยืนที่จุดเดิมสมมุติเป็นที่จุดตรงนี้นะครับนี่ พอยกขึ้นปั๊บนะครับตัว Direct Sound แน่นอนมันมาถึงเราหนึ่งละ นะครับแต่เสียงสะท้อนพื้นเนี่ยมันเปลี่ยนจุดจากที่เคยมันจะสะท้อนตรงนี้แล้วไปหาเราตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมสมมติว่าเรายืนจุดนี้นะครับ จากที่มันอยู่กับพื้นเนี่ยมันเคยสะท้อนตรงนี้ไปนี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Direct Sound ไป แต่ว่าพอเรา ถ้าเรายกขึ้นเนี่ย นะครับ ถ้าเรายกขึ้นเนี่ย ทำให้ Subwoofer มันสูงขึ้นนั่นก็คือเราเวลาเราทดลองฟังจริงๆเนี่ยเราจะได้ยินความดังที่มันชัดขึ้นแต่ระยะไกลมันจะดังขึ้นเพราะว่า ตัว Mirror Effect นี่มันเปลี่ยนจุด มานี่อาจจะไปนี่แล้ว นะครับดังนั้น ผู้ชมที่ระยะไกลตรงนี้ นะครับอาจจะได้ยิน ดังขึ้นถ้าดูตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ก็ประมาณ110เห็นไหมเบาลงดูรูปซ้ายมือนะครับที่ผมทำลูกศรสีแดงแล้วก็ ระยะไกลกลางกับไกลประมาณเท่าเดิม เห็นไหมครับระยะใกล้ drop ลง นั่นก็คือตัวเสียงสะท้อนพื้นหรือความดังที่เกิดจากเสียงสะท้อนพื้นมารวมกับ Direct Sound เนี่ย มันเปลี่ยนจุดผมทำ Invert Stack ด้วยเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้หน่วง delay กับ phase ผมจะวางกับพื้นก่อนนะครับนี่ทำ Invert Stack ไปเลย นี่เป็น cardioid แล้วเห็นไหมครับ Invert Stack ทีนี้ถ้า Subwoofer ทั้งชุดเนี่ยก็คือตอนนี้มันมี3ใบเห็นไหมครับนี่ วัดระยะใกล้กลางไกลนะครับนี่ ก็จะประมาณ121ใกล้ที่สุด123มีประมาณ121นะครับ120 113แล้วก็108นะครับจำไว้นะรูปซ้ายมือนะครับ120 113 108ทีนี้ถ้าเรายก Subwoofer ขึ้นตัว Mirror Effect มันจะเปลี่ยนระยะกลางกับไกลมันจะดังใกล้ๆเดิมนะ118ตรงกลาง113เห็นไหม ระยะไกล107เห็นไหม ประมาณเดิมตรงกลาง113 107 107 108 108ชี้ที่ความถี่ใดความถี่หนึ่งนะครับ นะแต่ตรงใกล้ลดลง เห็นไหมครับเพราะว่าอะไร ว่าตัว Mirror Effect นี่มันเปลี่ยนไปที่ไกลมากขึ้นจากที่มันเคยอยู่ติดพื้นเนี่ยมันดังปุ๊บมันดังมันแน่นพอเรายกขึ้นปุ๊บคนที่ยืนอยู่ ใกล้ๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันชัดขึ้นชัดขึ้นหรือไกลเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันชัดและก็ดังขึ้นดังขึ้นเพราะว่า ตัว Mirror Effect เสียงที่ได้จากสะท้อนพื้นรวมกับ Direct Sound เนี่ยมันไปเสริมกันณที่จุดตรงนั้นพอดีนะครับ นี่ก็เป็น guideline วิธีคิดว่าถ้าเราจะแขวน Subwoofer เนี่ย หรือวาง Subwoofer หรือ turn Subwoofer นะครับ ว่างานนี้อยากจะวางกับพื้น งานนี้อยากจะ turn สูงแค่ไหน หรืองานนี้อยากจะแขวนเนี่ย มันมีเรื่องของตัว Mirror Effect อยู่นะครับ ว่าเราต้องการทำให้เกิดความดังและ ช่วย สู้กับฟิสิกส์ของเสียงเนี่ยในเรื่องของ inverse square law ได้ ว่า ความดังที่เราต้องการอยู่ที่จุดไหน แล้วก็ มันจะทำให้หน้างานนี่ความต่างของ Subwoofer ระหว่าง ใกล้กลางไกลเนี่ย ไม่ค่อยต่างกันนะครับเพราะนั้น ถ้าท่านมีซอฟต์แวร์ที่ช่วย simulate แบบนี้ก็สามารถเลือก ดูความสูงแล้วก็ ดูค่าความดังได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็เป็น guideline นะครับ โอเคนะครับ
อย่าลืมนะครับผมมีบริการอยู่ 2 รูปแบบก็คือ 1 ก็คือไปสอนที่องค์กรของท่านเลยนะครับ 2 ก็คือมาเรียนที่นี่ที่บ้านผมที่ขอนแก่นนะครับ
3 หลักสูตรนะครับ 1 ก็คือออกแบบและเพิ่มประสิทธิภาพระบบเสียงนะครับ เรียนออกแบบเรียนวัดปรับจูนนะครับ แล้วก็ 2 หลักสูตร mix เสียงแสดงสดนะครับ ก็จะเป็น Advanced Mixing ไปเลย 3 ก็คือ สอนร่วมกับพี่กี้เป็นเลิศยอดแย้ม แล้วก็พิศักดิ์เดชาควิจานะครับ เป็นที่เป็น Lighting Design ระดับประเทศในหลักสูตรการจัดแสงสำหรับเวทีนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอุ้ยซาวแมนไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ